สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะดาวพระอาทิตย์ค่ะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะในวันที่สิบห้ามีนาคมไปจนถึงวันที่สิบสี่เมษายนปีหกห้านี้จะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีเมษนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะชาวลัคนาราศีเมษนะคะก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงและแม่นยำมากกว่าค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะในวันที่สิบห้ามีนาคมนะคะไปจนถึงวันที่สิบสี่เมษายนนั้นดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะเขาก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศของท่านดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะมีความหมายก็คือภพปุตตะภพปุตตะนี้นะคะก็อาจจะหมายถึงนะคะบุตรหลานของท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์นะคะการย้ายไปอยู่ที่อื่นหรืออาจจะอยู่ห่างกับท่านชั่วระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนี้ก็เป็นไปได้หรือปุตตะตรงนี้นะคะอาจจะหมายถึงโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆนะคะที่ในช่วงระยะเวลานี้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะท่านอาจจะมีข่าวคราวนะคะเกี่ยวกับงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆของท่านเข้ามาแล้วล่ะค่ะแต่ยังไม่มาถึงตัวท่านนะคะ และพอมาถึงวันที่แปดเมษายนปีหกห้านะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศของท่านแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เช่นนี้นะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะว่าดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็หมายถึงภพสุภะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศและก็ได้ตำแหน่งนะคะเกษตราธิบดีดังนั้นนะคะตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมไปจนถึงวันที่สิบสี่เมษายนนั้นดาวพระพฤหัสที่อยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เช่นนี้นะคะเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะก็แสดงว่านะคะบางท่านนะคะอาจจะมีบุตรหลานนะคะเขาอาจจะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จนำมาซึ่งความชื่นชมยินดีให้กับท่านก็เป็นไปได้นะคะหรือ บางท่านนะคะช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามามีงานใหม่ๆเข้ามานะคะและตรงจุดนี้นะคะก็ทำให้ท่านนะคะมีแนวโน้มนะคะที่จะประสบความสำเร็จอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคอยให้การสนับสนุนท่านในช่วงระยะเวลานี้เกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆก็เป็นไปได้นะคะ และในตรงจุดนี้นะคะที่ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพฤหัสอยู่ร่วมกันเช่นนี้นะคะนำมาซึ่งผลประโยชน์ให้ท่านในเรื่องของการงานรวมไปถึงการเงินด้วยนะคะจะหมายถึงสิ่งใดก็ตามอาจจะเป็นการงานของท่านอาจจะเป็นเกี่ยวกับบุตรหลานของท่านหรืออาจจะเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆของท่านรวมไปถึงนะคะบางท่านนะคะอาจจะมีรักใหม่ในช่วงระยะเวลานี้เข้ามาเช่นเดียวกันนะคะก็นำมาซึ่งเป็นผลดีให้กับท่านมากกว่าผลเสียนะคะ ถึงแม้ว่าดาวดวงนี้นะคะ ทั้งคู่เลยจะอยู่ในเรือนวินาศก็หมายความว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะยังไม่ถึงตัวท่านยังอาจจะอยู่ในมุมที่จะต้องปกปิดซ่อนเร้นค่ะและเดี๋ยวรออีกสักพักนะคะหลังจากที่ดาวพระอาทิตย์โคจรย้ายราศีแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็จะปรากฏเด่นชัดค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะอาจจะยังมีข่าวคราวมาแล้วยังไม่เด่นชัดสำหรับท่านนะคะก็รออีกสักพักนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีให้กับท่านนั่นเองนะคะ และเราก็มาดูดาวพระพฤหัสดวงนี้เองนะคะเขาก็ยังมีความหมายนะคะในภพสุภะอาจจะหมายถึงนะคะเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้ดังนั้นค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านอาจจะมีข่าวคราวนะคะที่เกี่ยวกับงานใหม่ๆของท่านโปรเจกต์ใหม่ๆของท่านเกี่ยวกับในเรื่องของต่างประเทศก็เป็นไปได้บางท่านนะคะอาจจะมีแนวความคิดนะคะที่จะทำงานอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศในช่วงระยะเวลานี้ก็สามารถนะคะเอาเข้ามานะคะประกอบกับการงานของท่านเอามานะคะปรับปรุงกับการงานของท่านได้เลยนะคะเป็นผลดีให้กับท่านนั่นเองนะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีเมษในช่วงของดาวพระอาทิตย์ย้ายนี้นะคะจะส่งผลดีให้กับท่านในเรื่องของบุตรหลานบริวารของท่านรวมไปถึงนะคะท่านอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆหรืองานที่เกี่ยวกับต่างประเทศเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะรับตรงจุดนี้ไว้พิจารณาได้เลยเพราะตรงจุดนี้จะส่งผลดีให้กับท่านในเรื่องของการงานรวมไปถึงนะคะการเงินด้วยค่ะ แต่การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีเมษค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปเป็นไกด์ไลน์ไปเป็นแนวทางแล้วก็ปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ